ค่ะดรพิมนารา หิรัญกสินะคะ นักวิเคราะห์อาวุโสจากวิจัยกรุงศรีค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องผลกระทบของเมกะเทรนด์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะคะ แล้วก็บริบทที่มีต่อสังคมไทยและ SME ไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอนิยามให้ฟังก่อนนะคะว่าเมกะเทรนด์คืออะไร หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเมกะเทรนด์มาแล้วนะคะเมกะเทรนด์คือกระแสสำคัญนะคะที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนบนโลกนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วย เมกะเทรนด์หลาย ๆ เทรนด์เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ แล้วก็ทวีความรุนแรงแล้วก็เพิ่มความสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ซึ่งทางวิจัยกรุงศรีมองว่าจากตอนนี้ไปเนี่ยจะมีเมกะเทรนด์ที่สำคัญ แปด เมกะเทรนด์ด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มนะคะสำหรับเมกะเทรนด์กลุ่มแรกนะคะ เป็นเมกะเทรนด์กลุ่มที่เป็นภาพกว้างนะคะ เป็นภาพ macro นะคะ ซึ่ง เมกะเทรนด์อันแรกเลยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ จริงๆแล้วกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะในรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกของเราเนี่ยเล็กลงนะคะ จากการคมนาคมแล้วก็การติดต่อสื่อสารที่สะดวกขึ้นนะคะ เราสามารถส่งออกสินค้าเราไปที่ต่างๆทั่วโลกได้นะคะ หลายๆประเทศสั่งซื้อสินค้าจากไทย การลงทุนก็เช่นกันนะคะ ต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทย เราออกไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน ไปจนถึงการท่องเที่ยวนะคะ เราไปเที่ยวต่างประเทศกันมากขึ้น ต่างชาติก็มาเที่ยวในไทยมากขึ้น ปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของกระแส globalization ที่เกิดขึ้นแต่ภายหลังที่เกิดการระบาดของโรคโควิดนะคะ กระแส globalization เนี่ยมันจะเริ่มช้าลงนะคะ หรือว่าที่เราอาจจะเรียกว่ามันคือ deglobalization แล้วมันจะไปไหน มันจะก้าวเข้าสู่ความเป็น regionalization หรือว่าเราจะมาเชื่อมโยงกันเองในภูมิภาคมากขึ้นนะคะ ถ้าดูอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะพยายามมีการคิดค้นวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะสินค้าขั้นกลางให้สามารถผลิตได้เองในประเทศนะคะเพื่อที่ลดการพึ่งพาต่างชาติ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มเน้นแข่งขันกันสร้างสินค้าไฮเทคที่เป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะคะเพื่อแข่งกับแบรนด์ต่างประเทศที่อาจจะเป็นผู้นำตลาดอยู่ แล้วสำหรับประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยล่ะ อย่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นฐานการผลิตของแบรนด์ดังๆทั่วโลกนะคะ มันทำให้เราเชื่อมโยงกันในภูมิภาคมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงกันในภูมิภาคมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่ากระแส globalization มันจะหายไปโดยสิ้นเชิงนะคะ มันจะยังอยู่ในชีวิตของเราอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในชีวิตของเราแทรกซึมอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยผ่านช่องทางเสมือนนะคะ เช่นผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ต่อไปนี้เนี่ยคนจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นพลเมืองโลกนะคะหรือว่า global citizen จะไม่ได้เป็นแค่ประชากรของประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะเราอาจจะเรียกได้ว่าจาก globalization นะคะมาเป็น regionalization และคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลกหรือที่เรียกว่ากระแส globalism ค่ะสำหรับเมกะเทรนด์ที่สองนะคะก็คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจนะคะจริงๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ก่อนมีการระบาดของโรคโควิดเนี่ยเศรษฐกิจจีนมาแรงแล้วก็ขยายตัวอย่างร้อนแรงมากนะคะจนหลายๆฝ่ายคาดว่าภายในอีกไม่กี่ปีนะคะอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจีนน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเปลี่ยนจากฝั่งสหรัฐเริ่มมาทางจีนนะคะก่อนหน้านี้เมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยมารวมตัวกันเป็นสหภาพยุโรปนะคะส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจกับสหรัฐเช่นกันนะคะซึ่งตอนนั้นก็เป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลายิ่งพอมีโควิดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงกว่านะคะเราจะเห็นได้ว่าซีกโลกตะวันตกเนี่ยอาจจะมีการรับมือกับโรคระบาดได้อาจจะยังไม่เต็มที่นักนะคะสถานการณ์ในหลายๆประเทศยังน่ากังวลอยู่ในขณะที่ซีกโลกตะวันออกเนี่ยดูแล้วเรามีการควบคุมโรคได้มากกว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศคาดการณ์เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะหดตัวรุนแรงกว่าประเทศที่กำลังพัฒนานะคะผลส่วนหนึ่งก็มาจากวิกฤตโควิดที่ส่งผลต่อวิกฤตทางเศรษฐกิจด้วยค่ะอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือความสำเร็จในการคิดค้นแล้วก็พัฒนาวัคซีนโควิดนะคะซึ่งอาจจะเป็นอีกตัวแปรสำคัญนะคะที่ทำให้ขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนได้อีกครั้งนะคะประเทศที่สามารถคิดค้นวัคซีนได้และผลิตได้เป็นจำนวนเพียงพอเนี่ยก็ย่อมที่จะมีอำนาจต่อรองมากกว่าประเทศอื่นๆค่ะสำหรับเมกะเทรนด์กลุ่มต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์แล้วก็พฤติกรรมมนุษย์นะคะซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเมกะเทรนด์ด้วยกันสี่ข้อเมกะเทรนด์แรกนะคะคือโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาว่าโลกเราเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่าหลายๆประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะซีกตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นนะคะหรือว่าไทยเนี่ยเริ่มเอ่อเข้าสู่สภาพสังคมสูงอายุแล้วนะคะ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่า หนึ่งในห้าของประชากรญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วประเทศไทยล่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติคาดการณ์ว่าภายในปีหน้านะคะหรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยประเทศไทยก็จะเข้าสู่สภาพสังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์เหมือนกันนั่นแปลว่าถ้ามีคนไทยเดินมาห้าคนหนึ่งในนั้นจะเป็นผู้สูงอายุ นะคะแล้วก็สถานการณ์ของสังคมสูงอายุในไทยเนี่ยก็จะ เพิ่มระดับความ รุนแรงมากขึ้นนะคะภายในอีกไม่ถึง สิบ ปีเนี่ยคาดว่าสัดส่วนของประชากรสูงอายุต่อประชากรทั้งหมดเนี่ยจะสูงถึงร้อยละยี่สิบแปดเลยทีเดียวนะคะแปลว่าเดินมาสี่คนเป็นผู้สูงอายุแน่ๆหนึ่งคน แล้วสังคมสูงอายุมันส่งผลยังไงกับประเทศเราสังคมที่มีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากแน่นอนว่ารูปแบบของการใช้จ่ายย่อมแตกต่างกันไปนะคะผู้สูงอายุเนี่ยมีความชอบนะคะมีความต้องการสินค้าและบริการที่แตกต่างจากคนวัยหนุ่มสาวนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีประเด็นในเรื่องกำลังแรงงานด้วยนะคะต่อไปเนี่ยแรงงานของเราเนี่ยจะลดลงเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานวัยสูงอายุนะคะ ขณะที่ถ้าเราหันกลับมามองประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะพบว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยสภาพสังคมสูงอายุเนี่ยจะยังไม่มากเท่ากับประเทศไทยนะคะแปลว่าอะไรแปลว่านี่เป็นหนึ่งในโอกาสที่เขาจะเป็นได้ทั้งตลาดนะคะที่เราสามารถส่งสินค้าไปขายและเขายังอาจจะเป็นแหล่งแรงงานให้กับประเทศไทยในอนาคตได้ด้วยสำหรับเมกะเทรนด์ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอีกเช่นกันก็คือกระแสสังคมเมืองหรือว่า urbanization นะคะคำว่า urbanization เนี่ยโดยนิยามแล้วมันหมายถึงการที่คนเนี่ยย้ายถิ่นฐานนะคะเข้าสู่ในเขตเมืองมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยประชากรเกินครึ่งเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเมืองมาสักพักหนึ่งแล้วคำว่าสังคมเมืองเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงต้องเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงเท่านั้นนะคะแต่ว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเขตเมืองเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในแหล่งที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงโดยตรงนะคะอาจจะเป็นหัวเมืองหรือว่าอาจจะเป็นต่างจังหวัดแต่ว่าเขาก็อยู่ในเขตเมืองของหัวเมืองหรือต่างจังหวัดนั้นๆนะคะซึ่งกระแส urbanization เนี่ยเป็นกระแสที่เกิดขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่พอมีการระบาดของโรคโควิดเนี่ย ความหมายของ urbanization เนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะมันจะเริ่มมีความหมายที่กว้างขวางขึ้นนะคะเพราะว่าโรคโควิดเนี่ยทำให้คนจำนวนมากเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะต้องคนก็เลยจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาอาศัยอยู่ใจกลางเมืองหรือว่าใช้ชีวิตแบบคนเมืองโดยสมบูรณ์เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นักนะคะเพราะฉะนั้นกระแส urbanization ต่อจากนี้เนี่ยคนอาจจะสามารถใช้ชีวิตแบบคนเมืองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในเขตเมืองนะคะแต่ว่าสามารถมีไลฟ์สไตล์หรือว่ามี value ในลักษณะของคนเมืองได้ผ่านช่องทางเสมือนสำหรับเมกะเทรนด์ต่อไปเราเรียกว่าเป็นพลังของปัจเจกบุคคลนะคะหรือว่า individual empowerment พลังของปัจเจกบุคคลเนี่ยมันเป็นกระแสมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะมาพร้อมกับการเติบโตของชนชั้นกลางในประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะรวมกับการศึกษาที่ดีขึ้นด้วยคนทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นปัจเจกนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นต้องการอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสนี้เนี่ยทำให้ คนต้องการสินค้าที่ทำมาเพื่อเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวเขาเท่านั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรามองเห็นเทรนด์ของสินค้าประเภทที่มีการปักชื่อสแตมป์ชื่อลงไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่มากับกระแสปัจเจกบุคคลนะคะ สินค้าประเภทนี้เนี่ยเรียกว่าสินค้าที่มีการ personalization นะคะ ไปจนถึงสินค้าประเภทที่สั่งทำมาเพื่อเฉพาะเจาะจงคนคนนั้นนะคะ เช่นเราอาจจะสั่งทำกระเป๋า โดยที่สามารถสั่งได้ว่าต้องการให้วัตถุดิบเนี่ยทำมาจากอะไร สีอะไร จับคู่กับหูกระเป๋าแบบไหนนะคะ สินค้าลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นสินค้าที่ customizable นะคะ ทั้งสินค้าที่มีการ personalize แล้วก็ customize เนี่ยเป็นสินค้าที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ของเอ่อความนิยมความเป็นปัจเจกบุคคลสำหรับเมกะเทรนด์สุดท้ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับคนก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ นั่นก็คือกระแสการรักสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยกระแสความรักสุขภาพเนี่ยวนเวียนอยู่ในชีวิตเรามาพักหนึ่งแล้วนะคะ เราน่าจะเคยได้ยินคำว่าการรับประทานอาหารแนวชีวจิต หรือใช้ชีวิตแบบชีวจิตเนี่ยมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะคะ แล้วก็กระแสรักสุขภาพเนี่ยยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนะคะ ภายหลังการระบาดของโควิด เราจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยนิยมทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ เทรนด์ของอาหารคลีนก็มาพร้อมกับกระแสนี้นะคะ คนนิยมออกกำลังกายมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรคได้นะคะ ไปจนถึงความนิยมในวิตามินแล้วก็อาหารเสริมต่างๆนะคะ พวกนี้เนี่ยมาพร้อมกับกระแสการรักสุขภาพทั้งหมดสำหรับเมกะเทรนด์กลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมโดยรวมนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองเมกะเทรนด์นะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือความตื่นตัวในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกนะคะ แล้วก็กระแสการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงนะคะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยเราจะได้เห็นว่ากระแสรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาแรงขึ้นนะคะ เราได้ยินชื่อของนักกิจกรรมอย่างน้องกรีตาตุนเบิร์กนะคะ ที่ออกมาเรียกร้องให้คนทั่วโลกเนี่ยใส่ใจในสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาวะโลกร้อนมากขึ้น ในประเทศไทยเองเนี่ยเราเริ่มมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ เรางดการใช้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งในร้านทั่วไปแล้วนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นก้าวใหญ่ แต่ว่าหลังจากการมีโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยประเด็นด้านการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีความท้าทายมากขึ้นนะคะ เพราะว่านอกจากเราอยากจะลดการใช้วัสดุที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยในขณะเดียวกันเราก็ต้องการที่จะรักษาสุขอนามัยด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับเมกะเทรนด์ด้าน ด้านที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากพอสมควรเลยทีเดียว และสำหรับเมกะเทรนด์สุดท้ายนะคะ อันนี้คือกระแสของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเป็นกระแสได้พักใหญ่ๆแล้ว เทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาทั้งอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะเข้ามาปั่นป่วน หรือเข้ามา disrupt การใช้ชีวิตหรือว่าการทำธุรกิจแบบเดิมๆ ซึ่งพอยิ่งมีโควิดเนี่ยคนยิ่งจะต้องมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่เด็กจนไปถึงผู้สูงอายุนะคะ เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่จะต้องมีการกักตัวอยู่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะก็ต้องหัดใช้เทคโนโลยีในการเรียนออนไลน์นะคะ คนทำงานทั่วไปก็ต้องเรียนรู้การ work from home นะคะ แล้วก็ทำยังไงที่จะสามารถติดต่อประสานงานได้ผ่านช่องทางเสมือนนะคะ เราประชุมกันผ่านทาง video conference ได้นะคะ เราวิดีโอคอลติดต่อกับเพื่อนฝูงนะคะ การทำธุรกรรมทางการเงิน เราก็สามารถใช้ mobile banking แทนการไปทำธุรกรรมที่สาขานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโควิดเนี่ยเร่งให้กระแสเทคโนโลยีเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเราเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ จากนี้ไปเนี่ยเทคโนโลยีก็น่าจะเป็นกระแสที่พัฒนาได้เร็วขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือคนเองเนี่ยก็จะเปิดใจเพื่อจะยอมรับเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้นค่ะ แล้วเมกะเทรนด์ไหนที่จะส่งผลกระทบต่อ SME โดยเฉพาะ SME ในไทย เรามีเมกะเทรนด์ตั้ง แปด ข้อแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับในบริบทของ SME เนี่ยเราอาจจะต้องโฟกัสกับเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับคนแล้วก็พฤติกรรมของคนเป็นหลักนะคะ ตลอดจนเมกะเทรนด์ที่เป็นสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ในจำนวนเมกะเทรนด์พวกนี้เนี่ยกระแสที่มาแน่นอนนะคะ ก็คงจะเป็นกระแสที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็กระแสสุขภาพ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเมกะเทรนด์ที่ยังคงอยู่นะคะ แม้จะหมดจากโรคโควิดไปแล้ว หรือเราอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของภาวะ new normal นะคะ หรือว่าภาวะปกติใหม่หลังจากโรคโควิด แล้วกระแสอื่นๆล่ะนะคะ อย่างเมกะเทรนด์เรื่องสังคมสูงอายุ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิด กระแสนี้ก็น่าจะยังอยู่นะคะ กระแสอื่นๆอย่างการใช้ชีวิตในสังคมเมือง อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปบ้างเมกะเทรนด์อย่างการพลังของปัจเจกบุคคล อันนี้ก็น่าจะยังคงอยู่นะคะ ยิ่งช่วงที่ต้องมีการกักตัวอยู่บ้านเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคนยิ่งต้องอยู่บ้านเนี่ยก็ยิ่งอยากแสดงออกนะคะ แสดงให้โลกได้รู้ถึงความเป็นปัจเจกของแต่ละบุคคล แล้วสำหรับเมกะเทรนด์ที่เป็นภาพใหญ่นะคะ อย่างด้านที่เป็นภาพมหภาคล่ะ อยากให้ SME นะคะจับตามองกระแสที่เปลี่ยนจาก globalization มาเป็น regionalization นะคะ เพราะว่ามันจะกระทบกับธุรกิจของ SME ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะ SME ที่อาจจะต้องใช้วัตถุดิบหรือว่าสินค้าขั้นกลางมาจากต่างประเทศนะคะ ช่วง ต้นๆของการระบาดของโรคโควิดนะคะที่ประเทศจีนเนี่ยประกาศปิดเมืองอู่ฮั่นใครที่ทำธุรกิจแล้วจำเป็นต้องนำเข้าสินค้ามาจากจีนนะคะก็อาจจะประสบปัญหานะคะโรงงานปิดหรือว่าท่าเรือปิดไม่สามารถที่จะขนส่งสินค้ามายังไทยได้นะคะหรือคนที่ส่งออกสินค้าจากไทยไปยังจีนเนี่ยก็จะเจอปัญหาที่คล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องหันกลับมามองว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะให้ห่วงโซ่การผลิตนะคะหรือว่าห่วงโซ่อุปทานของ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมันอยู่ในประเทศนะคะหรือว่ามันให้มันวนอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมนะคะตลอดจนมองว่าตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยยังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้ไหมนะคะเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากห่วงโซ่อุปทานที่ยาวเกินไปค่ะแล้วเราจะสามารถแปลให้เมกะเทรนด์เหล่านี้เนี่ยกลายมาเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี ได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเมกะเทรนด์แต่ละข้อเนี่ยมันมีโอกาสทางธุรกิจแอบซ่อนอยู่แล้วนะคะ แต่ยิ่งถ้าเราจับคู่เมกะเทรนด์เป็นคู่นะคะหรือว่ามากกว่าสองอันจับให้เป็นกลุ่มเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ยังไม่มีใครได้ลองทำมาก่อนนะคะอาจจะเป็น Blue Ocean อันใหม่ของธุรกิจของคุณก็ได้ยกตัวอย่างเช่นความสำเร็จของแอปพลิเคชันนะคะที่แชร์คลิปวิดีโอสั้นๆที่บูมมากในช่วงปีที่ผ่านมานี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันลักษณะนี้เนี่ย ได้แรงหนุนมาจากทั้งเมกะเทรนด์ด้านเทคโนโลยีนะคะแน่นอนว่าต้องมีเทคโนโลยีที่ดีเพื่อรองรับนะคะบวกกับกระแส individual empowerment นะคะแต่ละคนเนี่ยต้องการแสดงออกยิ่งกักตัวอยู่บ้านนะคะยิ่งเบื่อยิ่งต้องการแสดงให้โลกรับรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นะคะฉันตัวตนของฉันเป็นอย่างนี้นะคะพอมาบวกกับกระแสสังคมเมืองนะคะที่ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเนี่ยอาจจะต้องการอะไรที่เร่งรีบนะคะต้องการสื่อที่ย่อยง่ายย่อยสำเร็จแล้วนะคะมันก็เลยทำให้แอปพลิเคชันลักษณะนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็บูมมากในช่วงที่ผ่านมา สำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ยเราอาจจะลองมองดูว่ามันมีเมกะเทรนด์ไหนไหมนะคะที่จะอยู่แน่นอนอย่างเช่นถ้าสมมติเราจับเมกะเทรนด์นะคะด้านการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะคะการก้าวไปสู่สังคมสูงอายุเนี่ยเข้ากับเทคโนโลยีมันมีโอกาสทางธุรกิจไหมนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยกับเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเส้นขนานนะคะเป็นสองสิ่งที่ไม่สามารถไปด้วยกันได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุจะต่อต้านเทคโนโลยีเสมอไปนะคะการระบาดของโรคโควิดเนี่ยทำให้เราได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้มีการศึกษาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะซึ่งเป็นกรณีของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาพบว่าคนที่ต่อต้านเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราได้ลองให้เขาหัดใช้เทคโนโลยีขั้นพื้นฐานง่ายๆก่อนนะคะความมั่นใจที่เกิดขึ้นจากความสามารถในการใช้เทคโนโลยีพื้นฐานง่ายๆได้เนี่ยมันจะทำให้เขามีความมั่นใจที่จะใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาแล้วมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองพยายาม ตอบโจทย์นะคะ แก้ pain point ของผู้สูงอายุ โดยเอาเทคโนโลยีมาจับเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องตระหนักไว้ว่าผู้สูงอายุนะคะในแต่ละวัยในแต่ละยุคเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนเอ่อเรียกว่าเป็นคนรุ่น Baby Boomer นะคะซึ่งเขาก็จะมีความชอบ มีค่านิยม มีความเชื่อแบบหนึ่งนะคะ ในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ผู้สูงอายุก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในวัย Gen X นะคะซึ่งก็จะมีความเชื่อและมีค่านิยมอีกลักษณะหนึ่งนะคะในอีก สิบ ปีถัดไปอีก ยี่สิบ ปีถัดไป พอคนรุ่นเด็กๆนะคะคน Gen Y Gen Z เนี่ยเริ่มเป็นผู้สูงอายุเนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความเชื่อแล้วก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจที่ต้องการใช้เทคโนโลยีมาตอบ pain point ของผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องคอย ปรับแล้วก็อัปเดตนะคะคุณค่าที่เขาต้องการส่งมอบให้ลูกค้าหรือว่า value proposition อยู่เรื่อยๆนะคะไม่สามารถใช้ solution เดียวนะคะใช้โมเดลธุรกิจแบบเดียวเนี่ยเพื่อตอบโจทย์กับผู้สูงอายุทุกวัยทุกเวลาจากนี้ไปจนถึงอีก สี่สิบห้าสิบ ปีได้นะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีการอัปเดตแล้วก็ต้องมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ หรืออย่างเราอาจจะลองดูซิว่ากระแสเทคโนโลยีเนี่ยกับกระแสรักสุขภาพนะคะซึ่งเป็นกระแสที่สำคัญทั้งสองกระแสแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะแล้วก็น่าจะยังคงอยู่แน่ๆหลังโควิดเนี่ยมันพอจะตอบโจทย์ได้ไหมนะคะบางทีเวลาเราคิดถึงคำว่าเทคโนโลยีกับคิดถึงคำว่าสุขภาพเนี่ยเราจะคิดถึงในลักษณะของอุปกรณ์ไฮเทคใช่ไหมคะในทั้งเอ่ออย่าง Smart Watch นะคะหรือที่เราเรียกว่าพวก Smart Wearables ทั้งหลายที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถวิเคราะห์การนอนได้ว่าเมื่อคืนเรานอนหลับลึกกี่ชั่วโมงนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยการที่ เอส เอ็ม อี จะวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตอุปกรณ์เหล่านี้มาได้เนี่ยมันอาจจะเกินขอบเขตของ เอส เอ็ม อี ไปบ้างนะคะแต่ถ้าเราลองมองโจทย์ของเทคโนโลยีเนี่ยให้กว้างกว่านั้นนะคะเช่นเป็นไปได้ไหมที่เราจะเสนอสินค้าแล้วก็บริการเพื่อสุขภาพให้กับคนทั่วไปผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นการใช้ทางเทคโนโลยีเพื่อมาตอบโจทย์ด้านสุขภาพนะคะหรือเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อให้คนรักสุขภาพเนี่ยอาจจะได้มาพูดคุยหรือแม้แต่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจ อีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะก็ กระแสสุขภาพกับกระแส ความนิยมความเป็นปัจเจกนะคะสองอันนี้เนี่ยเราสามารถเอามาบวกกันได้ไหมนะคะคำตอบเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะที่ทำเพื่อคนคนนั้นโดยเฉพาะมีการ personalize และอาจจะมีการ customize ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโอกาสทางธุรกิจนะคะโดยการจับเอากระแส Megatrend มาเนี่ยมีอย่างไม่จำกัดเลยนะคะอยู่ที่ว่าเราจะสามารถจับเอาตรงไหนมาเพื่อพยายามสร้างคุณค่า เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้ แล้วก็เพื่อแก้ pain point ของลูกค้าในปัจจุบันได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ทางวิจัยกรุงศรีเนี่ยมองว่าเมกะเทรนด์ที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน แปด ข้อนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยคือเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับภาพกว้างนะคะ เป็นระดับมหภาค ก็จะได้แก่การเปลี่ยนแปลงจากกระแส globalization นะคะ มาเป็นกระแส regionalization นะคะ ไปจนถึงการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองนะคะสำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนแล้วก็พฤติกรรมของคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างประชากรไปสู่สังคมสูงอายุนะคะ กระแสพลังของปัจเจกบุคคลนะคะ กระแสสังคมเมืองไปจนถึง กระแสการรักสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะสำหรับกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระแสการตื่นตัวของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกนะคะ แล้วก็กระแสเทคโนโลยีที่มาแรง เราจะเห็นได้ว่าเมกะเทรนด์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ก็มันเป็นคุณค่าที่เราได้ประสบพบเจอกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะมีอิทธิพลกับชีวิตเราต่อไปนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะผู้บริโภคนะคะ หรือว่าเราจะอยู่ในฐานะธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะ ไปจนถึงภาครัฐ ทุกคนจะต้องอยู่โดยที่ได้รับอิทธิพลจากเมกะเทรนด์เหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถนำเอาเมกะเทรนด์เหล่านี้เนี่ยมองหาโอกาสธุรกิจจากเมกะเทรนด์เหล่านี้ได้นะคะ ก็จะสามารถเป็นผู้ชนะที่แท้จริงค่ะ